ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่435เหล่าเซียนเช่นเราไม่เคยหวาดกลัวการต่อสู้ ดวงตาหวังหลินเต็มไปด้วยเจตนาอันแรงกล้าสามคนนั้นมาจากดินแดนชั้นนอก และฉากเหตุการณ์จากรูปปั้นทำให้โลหิตเขาเดือดมาก วินาทีนั้นไม่มีเวรกรรมมีแต่เพียงจิตสังหาร ยิ่งเรียนรู้เรื่องอดีตมากเท่าไหร่ยิ่งมีเจตนาสังหารมากขึ้นเท่านั้น ผู้เยาว์อัคระสายฟ้าเป็นคนที่เร็วสุดเข้าไปชิดในทันที เดิมทีเขานั้นเป็นเซียนขั้นชำระสวรรค์สูงสุดแต่หลังจากเปลี่ยนแปลงอย่างประหลาดระดับบ่มเพาะก็เพิ่มขึ้นบรรลุขั้นทลายสวรรค์ระดับต้น จากนั้นทะลวงผ่านระดับต้นมาถึงระดับกลาง วังหลินไม่เคยเห็นความสามารถแบบนี้มาก่อน นี่มันไม่ใช่การซ่อนระดับบ่มเพาะแต่เป็นการหยิบยืมพลังอำนาจมาจากสวรรค์ พูดให้ถูกต้องก็คือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตัวเขาต่อสู้กับคนของดินแดนชั้นนอก ในมิติว่างที่มีอสรพิษพิฆาตจันทราเขาต่อสู้กับพวกเขามาแล้วแต่ตอนนั้นตัวเขาอ่อนแอเกินกว่าจะได้รับความสนใจไม่ได้ควบคุมชะตาของตนเอง อย่างไรก็ตามตอนนี้เขามีค่ามากพอจะมองทั้งสามคนที่กำลังเข้ามาด้วยการดูถูกและเยาะเย้ยผู้เยาว์อัคระสายฟ้านั้นคุมร่างตัวเองด้วยสายฟ้าและเคลื่อนเข้ามา เหมือนเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นสายฟ้าเขาสร้างผนึกขึ้น ร่างนี้สูงมากกว่า1,000 ฟุตปกคลุมด้วยสายฟ้าสีน้ำเงินมีอัคระสายฟ้าอยู่ตรงกลางหน้าผากสายตามันสามารถทำให้ใครต่อใครจิตใจสั่นไหวได้ทีเดียว อาสนีร่มสลายผู้เยาว์คนนั้นคำราม สายฟ้า แววตาหวังหลินยังเยาะเย้ยอัคระสายฟ้าก็ปรากฏเพียงหวังหลินก้าวเท้าโลกทั้งใบก็ดูเหมือนช้าลงทุกอย่างดูเหมือนจะจมอยู่ใต้น้ำและแทบจะหยุดนิ่ง คนทั้งสามอยู่ตรงหน้าแม้กระทั่งผู้เยาว์สายฟ้าเองยังเชื่องช้าจนกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงก้าวเดียวก่อนสายฟ้าจะมาถึงวังหลินทำลายกำแพงเสียงปรากฏตัวเบื้องหน้าผู้เยาว์อัคระสายฟ้าเขายกแขนขวาขึ้นและกระแทกใส่หน้าอกชายหนุ่มหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้ง เวลาเพียงสั้นๆสองดัชนีวังหลินก่อตัวเป็นกระบี่แทงเข้าไปถึงสี่ครั้งด้วยกันผู้เยาว์อัคระสายฟ้าหน้าก็ซีดจากนั้นแววตาตกตะลึงและกากโลหิตสายฟ้าจำนวนมากกำลังกระพริบอยู่ตรงนั้นมันแผ่กระจายรวดเร็วดุจตาข่ายล้อมรอบร่างกายเขาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชั่วพริบตามันรวดเร็วมากจนไม่มีใครมีเวลาตอบสนองส่วนคนที่เหลืออีกสองคน วังหลินเพียงหันตัวไปและมองไม่ได้ขยับอะไร สายตานั้นเต็มไปด้วยการเยาะเย้ย ทว่าในวินาทีนั้นคนหนึ่งในกลุ่มก็กากโลหิตและถูกโยนกลับหลังซึ่งเป็นตอนที่สายฟ้ามาถึงพอดีบรรพชนสายฟ้าข้าขอยืมพลังอำนาจเพื่อกลืนกินเซียนดินแดนปิดผนึกผู้นี้ด้วย เสียงดังออกจากผู้เยาว์ที่มีอักขระสายฟ้า กระดูกในร่างมากกว่าครึ่งแตกหักสายฟ้ารอบตัวก็แตกสลายรวมไปถึงตาข่ายที่ผนึกเขาไว้ด้วยร่างกายเต็มไปด้วยเลือดเขาเงยหน้าขึ้นและสั่นเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งทว่าในสายตาวังหลินความบ้านี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง จังหวะผู้เยาว์อักขระสายฟ้าคำรามภาพมายารอบตัวนั้นก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างสายฟ้าไร้ขอบเขตปรากฏออกมาจากที่ไหนสักแห่ง และรวมเข้าหาภาพมายาเหล่านั้น ขณะที่สายฟ้ารวบรวมกันปรากฏเป็นร่างอันเลือนลางสูงกว่าพันฟุตคล้ายกับการจุติของสายฟ้าสวรรค์วังหลินสีหน้าไม่ได้สนใจและก้าวออกไปอีกหนึ่งครั้งกระจายเขตแดนแห่งความจริงเท็จการก้าวนี้คล้ายจะเหยียบลงบนหัวใจของผู้เยาว์อัคระสายฟ้าเสียงดังสนั่นโลหิตก็พุ่งออกมาจากหน้าอกแขนขวานั้นกุมหน้าอกเอาไว้หัวใจแตกสลายเนื่องจากเขตแดนของวังหลิน วังหลินกระทั่งไม่ได้มองเขาเพียงหนึ่งก้าวคล้ายจะเหาะไปถึงสวรรค์ มาถึงข้างๆร่างยักษ์และตีมือขวาใส่ขณะเดียวกันดวงตาปรากฏสายฟ้าอัคระสายฟ้าก็ลอยออกมาและล่อนลงบนหน้าผากของภาพมายา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเผ่าพันธุ์เจ้าจะถูกถอดสิทธิ์ต่อสู้ควบคุมสายฟ้ากับข้าน้ำเสียงมืดมนแต่เต็มไปด้วยอำนาจบารมีมันเหมือนกฎและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นผนึกเผ่าพันธุ์ราวกับเขากำลังนำสิทธิ์การควบคุมสายฟ้าที่เคยเป็นของเผ่าสายฟ้ากระจายกลับมาร่างมายาก็สั่นเทาและแตกดับกลายเป็นแสงนับไม่ถ้วนตกลงใส่ผู้เยาว์ก่อนร่างผู้เยาว์จะแตกสลายกลายเป็นเถ้าถ่านวิญญาณดั้งเดิมถูกสายฟ้าเกี่ยวเอาไว้ พอวังหลินหันกลับมาประกายสายฟ้าทั้งหมดก็ถูกเขาดูดซับ วิญญาณดั้งเดิมของผู้เยาว์ถูกดึงเข้าไปในตาขวาของวังหลิน อัคระสายฟ้าในตาขวาวังหลินนั้นยิ่งกระจ่างชัดทั้งหมดเกิดขึ้นในพริบตาม่านตาผู้เยาว์อัคระเพลิงก็หดลงดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่ไม่อาจจินตนาการได้ อดไม่ได้จะหยุดชะงักและกำลังจะถอยวังหลินก็หันกลับมาสายตามองไปยังชายหนุ่มที่มีอัคระเพลิง อัคคีหรือเขากลับเต็มไปด้วยการดูถูกเปลวเพลิงมหึมาก็ปรากฏในตาซ้ายและปกคลุมพื้นที่หลายพันฟุตรอบตัวให้กลายเป็นทะเลเพลิง ผู้เยาว์อัคระเพลิงใบหน้าถึงกับซีดเขาต้องการจะถอยแต่ถูกทะเลเพลิงล้อมรอบเอาไว้พยายามดิ้นรนและคำรามปีกเพลิงด้านหลังก็โบกสะบัดเปลวเพลิงจำนวนมากก่อตัวเป็นพายุและพุ่งหาวังหลินฝ่ามือสร้างผนึกและเอ่ยคำไล่ประหลาดเปลวเพลิงโผล่ออกมาจากล่างมากยิ่งขึ้นก่อตัวเป็นกำแพงเพลิงกระหน่ำเข้าหาวังหลินวังหลินกับโบกมือทะเลเพลิงดูเหมือนจะเดือดพร้อมกับเข้าประชิดชายหนุ่มอัคระเพลิงนี่คือการต่อสู้กันระหว่างเปลวเพลิงและเปลวเพลิงสองเปลวเพลิงจากต้นกำเนิดเดียวกันแต่ถูกคนควบคุมต่างกันเข้าปะทะกันเกิดเสียงดังลั่นชายหนุ่มอัคระเพลิงพุ่งออกมา ปีกเปลวเพลิงคล้ายกับปีกของวิหกเพลิงปลดปล่อยเพลิงสีม่วง ไม่ใช่ทั้งคนหรือวิหกเพลิง เพียงแค่อยู่ผิดที่ผิดทาง เปลวเพลิงจากตาซ้ายวังหลินปกคลุมทั่วร่าง เกาะวิหกเพลิงก็ปรากฏ วินาทีนั้นราวกับเขาเป็นเหมือนเทพแห่งเปลวไฟ พอผู้เยาว์เห็นอัคระเพลิง เขายิ่งบ้าคลั่งและไม่อยากเชื่อ เกาะศักดิ์สิทธิ์ เผา วังหลินนั้นมีจิตสังหารยกแขนซ้ายขึ้น ชี้ใส่ผู้เยาว์คนนั้น เพียงแค่นี้ร่างอีกฝ่ายก็สั่น แววตาหวาดกลัวไม่อาจอธิบายได้ เขากรีดร้องโหยหวน ยามที่เปลวเพลิงระเบิดจากร่างกาย และเผาไหม้ตัวเอง ในฐานะสมาชิกเผ่านกกระจอกอัคคี เขาอยู่กับเปลวเพลิงมาทั้งชีวิต ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่ง เปลวเพลิงนี้จะทรยศ เปลวเพลิงที่เขาควบคุมได้อย่างอิสระกับทรยศเขาราวกับเจอเจ้านายที่แท้จริง เขาส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนพร้อมกับถูกเผาไหม้เป็นเถ้าถ่าน ทว่าหลังจากนั้นวิญญาณที่กำลังเผาไหม้กลับเอ่ยคำไล่ออกมา ข้าขออัญเชิญจิตวิญญาณบรรพชนของเผ่านกกระจอกอัคคี ชั่วขณะเปล่งคำพูดนั้น วิญญาณดั้งเดิมก็แตกดับ ละอองแสงเปลี่ยนกลายเป็นเปลวเพลิง เปลี่ยนเป็นวิหกเพลิงลวงตา วิหกเพลิงตัวนี้สีดำและปกคลุมด้วยกลิ่นอายไม่เป็นมิตร มันดูไม่เหมือนวิหกเพลิงเลย เหมือนนกเพลิงที่มีขนาดใหญ่หลายเท่า มันคำรามด้วยท่าทีเป็นปริปักษ์และพุ่งเข้าหาวังหลิน วังหลินกับคนลมหายใจ ดวงตาซ้ายส่องสว่าง เสียงร้องของวิหกเพลิงตัวจริง ดังกึกก้องอยู่ในร่างกาย ขณะเดียวกันก็ปรากฏวิหกเพลิงตัวสีขาวขึ้นรอบตัวเขา มันก็คือวิหกเพลิงของจริง วินาทีนั้น มันมองนกเพลิงยักษ์สีดำและเผยท่าทีดูถูก มันล่ำร้องพุ่งออกไปโดยไม่จำเป็น ต้องให้วังหลินออกคำสั่ง วินาทีนี้ครึ่งโลกถูกปกคลุมอยู่ในเปลวเพลิง และมันพยายามกลืนกินเจ้านกเพลิงตัวยักษ์ นกยักษ์สีดำดูท่าทีแข็งก้าวยิ่งกว่า แต่ชัดว่ามันมีเจตนาจะล่าถอย ตั้งแต่วันนี้ไป เผ่าพันธุ์เจ้าจะถูกถอนสิทธิ์การควบคุมเปลวเพลิงกับข้า พอวังหลินเอ่ยคำพูดนั้น วิหกเพลิงสีขาวและดำก็ปะทะกัน จังหวะนั้นนกเพลิงสีดำแตกสลาย มันไม่อาจต่อต้านได้เลย ราวกับเจอกับบรรพชน หรือไม่ก็เหมือนกับของปลอมเจอกับของจริง มันถูกวิหกเพลิงวังหลินกลืนกินทันที แม้กระทั่งจิตวิญญาณของมันก็ถูกกินไปด้วย พริบตานั้นเปลวเพลิงในโลกนี้ก็กลายเป็นของวังหลิน เจ้าวิหกเพลิงส่งเสียง มันตกอยู่ในสภาวะจิตวิญญาณอันสูงส่ง แสดงท่าทีการตื่นขึ้นครั้งที่สามโดยไม่คาดคิด เปลวเพลิงรอบร่างมันเผาไหม้สูงขึ้น และรุนแรงมากขึ้น ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้สีหน้าผู้เยาว์พระจันทร์เสี้ยวถึงกับเปลี่ยนไปมหาศาล ในที่สุดหน้าก็ถอดสี เนื้อตัวชุ่มไปด้วยเหงื่อ ยังไม่อาจมองเห็นร่างวังหลินได้ชัดเจน ทุกอย่างก็จบแล้ว เขาคิดว่าคนผู้นี้ไปทำให้อาจารย์เขาบาดเจ็บสาหัสในมิติว่างได้อย่างไร ถึงจะเป็นแบบนั้น ภายหลังต่อมาอาจารย์ยังบอกว่าคนผู้นี้ไม่ได้แข็งแกร่งพอจะต้านทานได้สักหนึ่งกระบวนท่าด้วยซ้ำผู้เยาว์อัคระพระจันทร์เสี้ยวก็ถอยหนีอย่างบ้าคลั่งราวกับว่าถ้าหากเขาเข้าใกล้คนผู้นี้ เขาก็จะร่มสลายมากขึ้น วังหลินเอ่ยว่าเป็นแค่เผ่าพันธุ์ธาตุกล้าดียังไงเรียกเต๋าสวรรค์ต่อหน้าข้าผู้เยาว์อัคระพระจันทร์เสี้ยวก็คำรามว่าข้าไม่ได้มาจากเผ่าพันธุ์ธาตุ วังหลินมองด้วยสายตาไม่ได้สนใจ เปลวเพลิงรอบตัวก็หนาแน่น ครั้งแรกที่เขาเจอหนุ่มคนนี้ คือตอนที่อยู่ในมิติว่างในการต่อสู้กับอสรพิษพิฆาตจันทรา เขามาจากดินแดนชั้นนอก สร้างวังวนเพื่อพยายามจับอสรพิษพิฆาตจันทรา คนคนนี้โอหังมากและพูดเองอย่างภูมิใจว่าเขาคือเต๋าแห่งสวรรค์ต่อหน้าคนของดินแดนปิดผนึก เช่นวังหลิน วังหลินในตอนนี้ก็ตกตะลึง แต่ยิ่งเขาเรียนรู้เรื่องในอดีต แววตาที่มีต่อชายหนุ่มก็ยิ่งเย็นชา เผ่าพันธุ์ธาตุของเหล่าเทพโบราณ คือกลุ่มที่อยู่ใต้อานัตของเหล่าเทพโบราณ ในยุคแรกเริ่ม เผ่าพันธุ์กืนจันทรา วังหลินก็พ่นลมหายใจ แขนขวากำกำปั้น พลังเทพโบราณพุ่งออกมา เสียงดังกึกก้องราวกับสามารถทำลายโลกได้ มันเข้าใกล้ชายหนุ่มคนนั้น ชายหนุ่มใบหน้าก็ซีด รู้ว่าตนเองไม่สามารถหลบหนีได้ หากต้องการเอาชีวิตรอด เขาต้องต่อสู้ ทว่าจิตใจก็รู้สึกขมขื่น แม้เขาสู้ แต่ก็จะมีโอกาสรอดแค่ไหน เขาก็ไม่รู้ หากเขาอยู่ด้านนอกและต่อสู้กับหนึ่งในเผ่าของตัวเอง อย่างน้อยก็พอจะรอดชีวิตได้ แต่คนผู้นี้เป็นเซียนดินแดนปิดผนึก ยังเป็นเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ จากบันทึกของตระกูล เผ่าพันธุ์ตนเองได้ทรยศเหล่าเทพโบราณ แม้เขาจะยอมแพ้ก็ไม่สามารถหนีความตายพ้น และถูกค้นวิญญาณอยู่ดี สถานที่บัดซบนี้มันคือที่ไหนกันแน่ ทำไมถึงมีเซียนดินแดนปิดผนึกปรากฏตัวได้ ชายหนุ่มใบหน้าก็เคร่งเครียดและคำราม ฝ่ามือก็สร้างผนึก ร่างกายดุผลึกใส ถูกปกคลุมอยู่ในแสงจันทรา ขณะกำปั้นวังหลินเข้ามาใกล้ เขาก็เริ่มหมุนตัว และก่อเกิดเป็นวังวน ภายในวังวนปรากฏพระจันทร์เสี้ยวขนาดยักษ์ขึ้นมา ในจังหวะที่กำปั้นวังหลินล่อนลงไปจึงเกิดเป็นเสียงดังสนั่น พระจันทร์เสี้ยวก็สั่นสะท้าน แต่ไม่ได้แตกสลาย ทว่าโลหิตก็ผุดออกมาจากปากของชายหนุ่ม เขากัดฟันระเบิดพลังทั้งหมด พลังจันทราสะท้อน ในเสี้ยวพริบตาเนี่ยแสงจันทราเสี้ยวก็ผ้ามัว ภาพกำปั้นเทพโบราณก็พุ่งเข้ามา วังหลินสีหน้าไม่ได้เปลี่ยนแต่เยาะเย้ยและยกแขนขึ้น กำปั้นปะทะกับกำปั้นที่เกิดจากพระจันทร์เสี้ยว และส่งเสียงคำราม วิชาของเผ่าพันธุ์ธาตุจะสู้กับเทพโบราณได้อย่างไร วังหลินพุ่งเข้าหาหมัดขวาโยนกำปั้นเข้าใส่วังวนนั้น เกิดเป็นเสียงดังสนั่นชายหนุ่มข้างในวังวนก็ถอยล่นทุกครั้งที่ก้าวถอยหลังจะทำให้ร่างกายสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ตอนนี้วังหลินดุจเทพสงครามเต็มไปด้วยเจตนาแห่งการต่อสู้ไร้ขอบเขตเขาเข้าใกล้ไปทีละก้าวหนึ่งคนผลักไปข้างหน้าและหนึ่งคนถอยหลังกลับแต่ละกำปั้นสร้างพลังจันทาสะท้อนนาทีที่เสียงทั้งหมดถูกข่มด้วยเสียงดังสนั่น ทำลายไปซะวังหลินเอ่ยขึ้นแฝงด้วยแรงกดดันนาทีนั้นร่างกายก็หมุนตัวและเตะขาขวาเข้าใส่วังวนวังวนก็แตกสลายพระจันทร์เสี้ยวด้านในแยกออกจากกันเกิดการระเบิด เงาโลหิตหนึ่งก็ถูกผลักออกมาเป็นชายหนุ่มเปื้อนไปด้วยเลือดเขาถูกโยนและโค้งออกไปไกล วังหลินก็ก้าวออกไป แววตาชายหนุ่มเริ่มผ้ามัวแต่ดิ้นรนไล่วิชาขณะเดียวกันฝ่ามือก็สร้างผนึกใส่กลางหน้าผาก วิชาจันทาต้องห้ามความโกรธกริ้วของเทพเจ้า ชายหนุ่มรู้ว่าเผ่าพันธุ์กลืนจันทราของเขามีวิชาต้องห้ามโบราณหนึ่งวิชา เขาจะไม่ใช้มันจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายเพราะมันนำความอัปยศอสูมาให้แก่เผ่าพันธุ์ขณะร้องคำรามเขาคุกเข่าลงกับพื้นวังหลินก็เข้าใกล้ฝ่ามือของชายหนุ่มสร้างเป็นผนึกประหลาดและเริ่มเคารพบูชา ข้าขอหยิบยืมพลังอำนาจของวิญญาณเทพเจ้าให้แก่สมาชิกเผ่าพันธุ์กลืนจันทรา ยามเอ่ยพลังอำนาจเทพโบราณอันทรงพลังก็ปรากฏรอบตัว อากาศด้านหลังบิดเบี้ยวเงาร่างเทพโบราณสูงหลายพันฟุตก็ปรากฏ เทพโบราณผ้ามัวและหลับตาอยู่มีเพียงดวงดาวเทพโบราณ7ดวงที่เรืองแสง ชายหนุ่มรู้สึกจิตใจอัปยศแต่ในช่วงนาทีวิกฤตนี้เขาไม่สนใจ ข้าขอดวงวิญญาณเทพโบราณจงมอบพลังอำนาจแห่งจันทราเพื่อทำลายศัตรูให้สิ้น เงาเทพโบราณที่ปรากฏนั้นก็ลืมตาขึ้นและเผยแรงกดดันเขายกแขนขวาขึ้นจากนั้น ก็โจมตีใส่วังหลินชายหนุ่มก็เผยแววตาดุร้ายเมื่อเจ้าทั้งสองต่างเป็นเทพโบราณเช่นนั้นข้าจะให้เราเทพโบราณฆ่ากันเอง แววตาวังหลินเต็มไปด้วยความเศร้าขณะมองเงาเทพนั้น กำปั้นที่กำลังเข้าใกล้ดวงดาวบริเวณหน้าผากก็ปรากฏมันเริ่มหมุนและมีกลิ่นอายเทพโบราณ วังหลินเอ่ยภาษาเทพโบราณและกระจายออกไป เผ่าพันธุ์ที่เจ้าปกป้องได้ทรยศเผ่าพันธุ์เทพโบราณในฐานะเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ข้าขอสั่งให้เจ้าทั้งหมดสลายไปซะ เงาเทพโบราณก็หยุดดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนจากนั้นราวก็เป็นอิสระภาพค่อยๆหายไป นานมากแล้วที่เทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ปรากฏขึ้นมาท่ามกลางเหล่าเทพโบราณดวงวิญญาณเทพโบราณที่ปกป้องเผ่าพันธุ์กืนจันทราเป็นเพียงเศษเสี้ยวแห่งเจตจำนง ตอนนั้นมีเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ตนหนึ่งตัดสินใจปกป้องเผ่าพันธุ์ธาตุกืนจันทราทั้งเผ่าพันธุ์เทพโบราณจึงดูแลต่อกันมาช้านานแม้กระทั่งเวลาผ่านไปและตายกันไปเจตจำนงนั้นยังคงอยู่ในโลกต่อและปกป้องพวกเขา สิ่งนี้ดำเนินมาเรื่อยจนมีเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์อีกคนปรากฏตัวและมอบคำสั่งให้หยุดนั่นเป็นหนทางเดียวในการแก้ไขสัญญาโบราณที่ให้เอาไว้ วันนี้ในตอนนี้คำพูดของหวังหลินจึงถือเป็นอำนาจศักดิ์สิทธิ์ในนามเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ชายหนุ่มก็ตกตะลึงด้วยประสบการณ์แล้วเขารู้ความลับอันยิ่งใหญ่นี้ได้อย่างไรเขาไม่รู้และนั่นเป็นเหตุผลที่เขาโง่พอจะหยิบยืมพลังอำนาจของเทพโบราณมาต่อกรเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เหล่าเทพโบราณจะไม่ปกป้องเผ่าพันธุ์กืนจันทราอีกพวกเราจะทำลายเผ่าพันธุ์กืนจันทรานั่นคือประโยคสุดท้ายที่ชายหนุ่มได้ยิน วังหลินก้าวออกมาและเตะไปข้างหน้ากระดูกทั้งหมดของอีกฝ่ายแตกเสียหายพังทลายแต่เลือดเนื้อไม่ได้แยกจากกัน เขาถูกกวาดเข้าหาโครงกระดูกใต้แผ่นดินจารึกแทน ร่างกายเขาทับซ้อนกับโครงกระดูก ไหล่ถูกริมเจ็ดสีทั้งสองเจาะลงไปชายหนุ่มส่งเสียงร้องระเบิดออกมาพร้อมกับร่างกายถูกติดอยู่กับริมเจ็ดสีสองชิ้น ความเจ็บปวดของการถูกดูดเต๋าออกไปวิญญาณบดขยี้อย่างต่อเนื่องไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะทนได้วังหลินไม่ได้สังหารเขาทันทีแต่ทำให้ทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดที่จางสิงเย่เคย รอคอยแต่เพียงความตายหลังจากทุกข์ทรมานไม่รู้จบ ร่างชายหนุ่มก็สั่นอยู่ใต้แผ่นหินจารึกเขาดิ้นรนหนีออกมาแต่ทำไม่ได้ แม้แต่วิญญาณก็ไม่สามารถหนีออกมาได้ราวกับถูกผนึกเอาไว้ข้างในวังหลินก็เข้ามาใกล้ขึ้นช้าๆและใช้แขนขวากดเหนือศีรษะส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไป และเริ่มค้นวิญญาณเขาหลังจากได้รับความทรงจำมาชายหนุ่มกำลังสลบไปทว่าความเจ็บปวดที่หนาแน่นนั้นทำให้เขาไม่สามารถสลบได้ เขาไม่สามารถฆ่าตัวตายได้และทนทุกข์ทรมานค่อยๆตายไปอย่างช้าๆ วังหลินก็ถอนแขนออกมา ตอนนี้เปลวเพลิงของวิหกเพลิงบรรลุระดับใหม่ ขณะเปลวเพลิงเผาไหม้มันก็ปีนป่ายไปยังการตื่นครั้งที่3อย่างต่อเนื่อง ด้านนอกค่ายกลที่ผนึกแผ่นดินเอาไว้ ในดวงดาวไร้ขอบเขตซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าดาราจักรโบราณหรือเขตชั้นนอก ในดาราจักรโบราณอันกว้างใหญ่ไพศาลมีสถานที่หนึ่งเต็มไปด้วยสายฟ้าเป็นสถานที่ที่เผ่าพันธุ์สายฟ้ากระจายอันโด่งดังตั้งอยู่ ในเผ่าพันธุ์สายฟ้ากระจายมีทะเลสาบโบราณที่คงอยู่มาตลอดกาลสายฟ้าแห่งนี้โผล่ออกมาจากความว่างเปล่าและส่งเสียงดังสนั่นไม่รู้จบอย่างต่อเนื่อง เผ่าพันธุ์สายฟ้ากระจ่างได้สร้างอารามไว้รอบๆและถวายเครื่องบูชา แด่สายฟ้าทว่าในจังหวะที่ผู้เยาว์ที่มีอักขระสายฟ้าตายไปและวังหลินได้กล่าวว่าเขาถอนสิทธิ์การควบคุมสายฟ้าทะเลสายฟ้าที่คงอยู่มาตลอดกาลแห่งนี้ก็ส่งเสียงสายฟ้าดังสนั่นสะเทือนสวงสวรรค์เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งเผ่าพันธุ์สายฟ้ากระจายตกตะลึงทำให้จิตใจทุกคนต้องหยุดชะงักทุกคนสีหน้าเปลี่ยนไปและพุ่งเข้ามาเมื่อพวกเขากระจายสัมผัสวิญญาณทะเลสายฟ้านั้น ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยราวกับถูกช่วงชิงผ่านไป10ลมหายใจมันก็กลับมา และแม้มันจะกลับมาฉากเหตุการณ์นี้ได้ทำให้เกิดการตื่นตระหนกและเกิดความหวาดกลัวท่ามกลางเผ่าพันธุ์สายฟ้ากระจายณดาราจักรโบราณมีพื้นที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของเผ่าพันธุ์นกกระจอกเพลิงสถานที่แห่งนี้คล้ายกันกับสำนักวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทั้งเขตกำลังเผาไหม้ เช่นเดียวกันนั้นมีรูปปั้นวิหกเพลิงนับไม่ถ้วนสร้างขึ้นไว้ทว่าวิหกเพลิงเหล่านี้เป็นสีดำแทน ในจังหวะที่สมาชิกเผ่านกกระจอกเพลิงตายไปและวังหลินบอกว่าถอนสิทธิ์การควบคุมเปลวเพลิงรูปปั้นวิหกเพลิงทั้งหมดก็สั่นและส่งเสียงร้องเป็นปฏิปักษ์เต็มไปทั่วหมู่ดาวเสียงแตกร้าวดังไปทั่วดวงดาวมีรูปปั้นกว่า3 ใน 10ส่วนแตกสลาย ทั่วทั้งเผ่าพันธุ์นกกระจอกเพลิงต่างก็ตกตะลึงนาทีที่รูปปั้นวิหกเพลิงแตกสลายชายชราคู่หนึ่งนั้นก็ปรากฏตัวและเอ่ยว่าตำนานโบราณกล่าวไว้ว่าเมื่อพวกเขากลับมาวิหกเพลิงของปลอมทั้งหมดจะพังทลาย ขณะเดียวกันท่ามกลางเผ่าพันธุ์อันทรงพลังทั้ง7เกิดเรื่องน่าตกตะลึงขึ้นในเผ่าพันธุ์กืนจันทราเป็นการเปลี่ยนแปลงอันน่าหวาดกลัวต่อสมาชิกทั้งหมดของเผ่าพันธุ์กืนจันทราโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ